หลักการสร้างโวลต์มิเตอร์ครับ ก่อนอื่นนะครับนักเรียนคงต้องทราบก่อนนะครับ ว่าการใช้โวลต์มิเตอร์ในวงจรนั้นเราต่อแบบไหนครับอันนี้คือ R นะครับในวงจรอย่างง่ายเวลาเราจะวัดความต่างศักย์นี่ครับเราจะต้องต่อในลักษณะของขนานกับวงจรครับนี่ครับขนานกับตัว R ตัวนี้เพราะฉะนั้นกระแสเมื่อเข้ามาถูกไหมครับมันก็จะแยกไหลไป จริงเราไม่ต้องการให้กระแสสูญเสียไปกับที่โวลต์มิเตอร์ถูกไหมครับ โวลต์มิเตอร์เป็นเครื่องวัดเท่านั้นเพราะฉะนั้น เรียนคงทราบนะครับเราควรจะให้ความต้านทานของโวลต์มิเตอร์มีค่าเป็นอย่างไรครับ ครับโวลต์มิเตอร์ควรจะมีค่าความต้านทานมากถูกไหมครับความต้านทานมากครับ ครับเหมือนเดิมครับเราจะใช้ตัวแสดงผลเป็น แกลวาโนมิเตอร์ถูกไหมครับซึ่งมีความต้านทานภายในเป็น RG แล้วกระแสที่ไหลผ่าน เป็น IG นะครับแกลวาโนมิเตอร์ครับ ครับอย่างเมื่อสักครู่ครับนักเรียนคงทราบว่าเราต้องการให้ความต้านทานของแกลวาโนมิเตอร์ มีค่ามากขึ้นเพราะฉะนั้นเพื่อให้เป็นโวลต์มิเตอร์เราควรจะต่อแบบไหนครับระหว่างอนุกรมกับขนาน ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราควรจะต่อแบบอนุกรมครับเอาความต้านทานอีก1ตัวนะครับมาต่อแบบอนุกรม ให้เป็นตัว RM นะครับอันนี้มาจาก multiplier นะครับก็คือตัวที่ทำให้ค่ามันสูงขึ้นนะครับ ครับเมื่อเราต่อแล้วนะครับก็ต่อแบบอนุกรมธรรมดาครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่ากระแสที่ไหลเข้านะครับจะไหล IG นะครับจะเป็นกระแสที่ไหลผ่านตลอดสายนะครับ ซึ่งตรงนี้เราก็กำหนดนะครับตัวต่างๆมาให้ ครับ ซึ่งมี กำหนดให้นะครับ RG ครับ RG คือความต้านทานของแกลวาโนมิเตอร์ RM ตัวนี้นะครับคือความต้านทานที่ต่อเพื่อดัดแปลงนะครับ ต่อเพิ่มเข้าไปเพื่อดัดแปลง ส่วน IG คือกระแสสูงสุดของแกลวาโนมิเตอร์ครับ IG ก็คือกระแสสูงสุดของแกลวาโนมิเตอร์ V คือความต่างศักย์ที่ต้องการวัดครับ ครับอันนี้คือสิ่งที่โจทย์กำหนดให้สิ่งที่เรากำหนดขึ้นมานะครับ เพื่อจะใช้ในสมการครับ V คือความต่างศักย์ที่ต้องการวัดนะครับ ครับกลับมาดู รูปของเราต่อนะครับตรงนี้ ครับ เราจะเห็นว่านะครับจากหลักนะครับต่ออนุกรมถ้าเราให้จุด A ตรงนี้นะครับจุด A อันนี้คือจุด B ถูกไหมครับจุด B เราจะได้ว่าความต่างศักย์ที่ตกคร่อมระหว่าง AB นะครับ VAB ก็จะเท่ากับกฎของโอห์ม I คูณด้วย R ถูกไหมครับ I ในที่นี้คือ IG R นะครับต่ออนุกรมครับก็คือ RG บวก RM ครับ ครับเพราะฉะนั้นอันนี้นะครับสุดท้ายเราก็จะได้ว่า V ตัวนี้นะครับ คือความต่างศักย์ที่ต้องการวัดนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ IG คูณด้วย RG บวกด้วย RM ครับ นี่คือความสัมพันธ์ครับ ต่อไปตัวอย่างที่ 2 ครับ เครื่องวัดเครื่องหนึ่งมีความต้านทานภายใน 1,000 โอห์มนะครับ สามารถวัดกระแสได้สูงสุด 100 ไมโครแอมแปร์ ถ้าต้องการนำไปวัดความต่างศักย์นะครับ ได้สูงสุด 10 โวลต์ จะต้องดัดแปลง มิเตอร์ตัวนี้อย่างไรครับ เครื่องวัดตัวนี้นะครับ นี่ครับสิ่งกำหนดให้นะครับ RG ให้มาแล้วครับ 1,000 โอห์ม แล้ววัดกระแสได้สูงสุดก็คือ IG ตัวนี้นะครับ 100 ไมโครแอมแปร์ครับ เหมือนเดิมครับ ต้องการทำโวลต์มิเตอร์ เราก็จะต้องเอาตัวต้านทานอีกตัวหนึ่งมาต่อแบบอนุกรมให้ชื่อว่า RM นะครับ ครับ จากนั้นเราก็พูดจับความต่างศักย์นะครับ ที่ปลายทั้งสองของ ชุดตัวต้านทานนี้ครับ เราจะได้ว่านะครับ จากนี้เราจะได้ว่า VAB ครับ VAB จะเท่ากับ I ในที่นี้คือ IG ถูกไหมครับ ที่ไหลเข้า คูณด้วย RG บวก RM ครับ จากนั้นเราก็แทนค่า VAB คือความต่างศักย์ที่ต้องการวัดสูงสุดนะครับ ก็คือ 10 โวลต์นะครับ ไปเท่ากับ IG นี้ให้มาแล้วนะครับ 100 ไมโครแอมก็คือไมโครลบ6นะครับ แล้วคูณด้วย RG นี้ 1,000 โอห์มครับ 1,000 โอห์ม บวกด้วย RM ก็คือ ตัวแปรที่โจทย์ต้องการทราบครับ จากนี้นะครับเราก็แก้ สมการนี้ออกมาเพื่อความ รวดเร็ว ขอใช้คำตอบเลยนะครับ จะได้ 99,000 โอห์มครับ จะต้องใช้ความต้านทาน 99,000 โอห์มมาต่อแบบอนุกรม กับเครื่องวัดเครื่องนี้ครับ ถึงจะได้เป็นโวลต์มิเตอร์วัดความต่างศักย์ได้ 10 โวลต์ครับ ต่อไปเรามาดูตัวสุดท้ายนะครับ ก็คือโอห์มมิเตอร์ครับ โอห์มมิเตอร์นั้นนะครับจะสังเกตนะครับว่าโอห์มมิเตอร์ต่างจากมิเตอร์ 2 ตัวแรกตรงไหนครับนี่ครับจะต้องมีเซลล์ไฟฟ้านะครับมีเซลล์ไฟฟ้าเป็นตัวจ่ายกระแสก่อนครับ โวลต์มิเตอร์แอมมิเตอร์นั้นใช้กระแสในวงจร ส่วนโอห์มมิเตอร์นั้นใช้กระแสในตัวเองนะครับนี่ครับเพราะฉะนั้นการวัดโอห์มเนี่ยเราจะต้องตัดวงจรก่อนนะครับเพื่อจะวัดความต้านทาน ครับ ตัวนี้ครับก็คือความต้านทานแปรค่าได้นะครับ R0 ตัวนี้จะเป็นตัวปรับนะครับในมิเตอร์จริงๆมันจะเป็นตัวปรับ และนี่ก็คือกัลวาโนมิเตอร์ตัวแสดงผลนะครับ X Y เป็นขั้ว2ขั้วครับปลาย2ปลายที่จะใช้วัดครับ RX คือความต้านทานที่เราต้องการจะวัดครับ ครับสิ่งที่กำหนดให้นะครับก็คือ E คือแรงเคลื่อนไฟฟ้าของเซลล์ไฟฟ้าภายในโอห์มมิเตอร์นะครับแล้ว RG ก็คือความต้านทานของแกลวาโนมิเตอร์นี่ทราบแล้ว R0 ก็คือความต้านทานของตัวต้านทานแปลค่าได้ครับ R เล็กคือความต้านทานภายในเซลล์ RX คือความต้านทานที่ต้องการวัดครับ มาดูเริ่มต้นการวัดนะครับเริ่มต้นการวัดหรือการใช้โอห์มมิเตอร์นั้นนะครับเราจะต้องเอาขั้วหรือปลายทั้งสอง ของเข็มวัดตัวนี้นะครับ มาแตะกันนะครับขอใช้ลวดนะครับนี่ครับเส้นลวดโยงถึงกันนะครับมาแตะกันซะก่อนครับ เมื่อแตะกันเห็นไหมครับมันจะครบวงจรเข็มก็จะเบนครับเพราะว่ามีเซลล์ไฟฟ้าอยู่เมื่อเข็มเบนนะครับตัวนี้ครับ R0 ตัวนี้เป็นตัวปรับครับหมายความว่าไงครับหมายความว่าสมมติอันนี้คือสเกลนะครับ หมายความว่าเมื่อเข็มเบนไปนะครับนี่ครับเข็มเบนไปจนสุดเนี่ย บางครั้งมันไม่ตรงขีดตรงนี้ขีดตรงนี้นะครับโอห์มมิเตอร์จะต่างจาก มิเตอร์อื่นตรงไหนครับเบนมากสุดนี่ถือว่าความต้านทานเป็นไงสุดครับ ครับถ้าเบนมากสุดความต้านทานจะน้อยสุดนะครับนักเรียนศูนย์อยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็นี่ครับ infinity อยู่ตรงนี้ครับก็คือมากสุดอยู่ตรงนี้มากสุดหมายความว่าไงถ้าไม่ต่อกันเห็นไหมครับสมมุติว่า x กับ y ไม่ต่อกันเนี่ยเราจะถือว่าไม่มีความต้านทานไม่มีตัวต้านทานต่ออยู่ระหว่างนั้นนี่ถือว่าความต้านทาน มากสุดนะครับคือกระแสไม่ไหลเลยนะครับเพราะฉะนั้นมันกลับกันนะครับถ้าเราลัดวงจรนะครับเอามาต่อถึงกันเลยเนี่ยมันก็จะมาเข็มก็จะเบนนี่ครับเบนมานี่เพราะฉะนั้นตัว R0 ตัวนี้เอาไว้ปรับครับปรับให้มันตรงศูนย์นะครับ ปรับเราต้อง calibrate ให้ก่อนนะครับเขาเรียกให้มันตรงศูนย์ครับ เมื่อมันตรงศูนย์เรียบร้อยนะครับตรงนี้เราก็จะได้ในวงจรเห็นไหมครับเราก็สามารถเขียนความสัมพันธ์นะครับก็จะได้ว่า I นะครับกระแสในวงจร I ตัวนี้จะเท่ากับอะไรครับ สูตรทั่วๆไปครับ E ส่วนด้วย ครับ R มี2ตัวใช่ไหมครับ RG กับ R0 นะครับก็จะได้ RG บวก R0 นะครับอ๋ออีกตัวครับ E นะครับนี่ครับ R เล็กครับ R เล็กครับ ครับเราก็จะได้สมการตรงนี้ออกมาเมื่อเราเอาขั้วทั้งสองแตะกันครับ ต่อไปนะครับถ้าหากว่าเราเอาความต้านทานทั่วๆไปครับเราจะไปวัดค่าความต้านทาน Rx ต่อนะครับ ครับจากตรงนี้เหมือนเดิมนะครับเราก็ เข็มมันก็จะเบนไปนะครับแล้วก็เบนไปตรงตำแหน่งไหนเราก็อ่านตรงนั้นซึ่งอันนี้เราจะได้สมการนะครับ I เท่ากับ E ส่วนด้วย ครับเห็นไหมครับ Rg R0 R เล็ก Rx ต่อแบบไหนหมดเลยครับ ต่อแบบไหนครับทั้งหมดนี้ต่ออนุกรมถูกไหมครับเราก็เขียนไล่มาเลยครับบวก R0 บวก Rx บวก R เล็กนะครับ นี่ครับก็เขียนออกมาเป็นสมการนักเรียน ซึ่งจะหาตัวอะไรนั้น ก็ดูโจทย์ต่อไปครับ ครับต่อไปมาดูตัวอย่างที่ 3 นะครับ โจทย์ยาวนะครับ โอห์มมิเตอร์นะครับภายในมีเซลล์ 3 โวลต์นะครับ ความต้านทานภายใน 5 โอห์มต่ออนุกรมกับตัวแปรค่าได้ R0 250 โอห์มครับ กัลวาโนมิเตอร์มีความต้านทาน 45 โอห์มนะครับ ถามว่ากถ้าต่อไปทั้ง2โอห์มมิเตอร์โดยตรงจะมีกระแสผ่าน กัลวาโนมิเตอร์เท่าไหร่ครับ อันนี้ต่อโดยตรงนะครับ และถ้าต่อไปทั้งสองกับ ของโอห์มมิเตอร์เข้ากับความต้านทาน ครั้งแรกต่อโดยตรงนะครับ ครั้งที่ 2 นั้นต่อความต้านทานนะครับ ปรากฏว่ามีกระแสผ่าน 0.005 แอมแปร์ ถามตัวต้านทานนี้มีค่าเท่าไหร่ครับ ครับ อันนี้ก็คือต่อโดยตรงเลยนะครับ เราก็จะได้แล้วเมื่อสักครู่นี้นะครับ I เท่ากับ E ส่วนด้วย 3R นี้บวกกันครับ จากนั้นเราก็แทนค่าเข้าไปครับ E นั้น 3 โวลต์นะครับ หารด้วย RG ก็คือ RG นะครับเมื่อสักครู่นี้ 45 โอห์มนะครับ บวกด้วย 250 โอห์มนะครับ R0 บวกด้วย R เล็ก 5 โอห์มครับ ซึ่งจะได้ คำตอบนะครับ ตรงนี้ เราจะได้คำตอบ 0.01 แอมแปร์ครับ ต่อไปในกรณีที่ต่อกับความต้านทาน Rx นะครับ แล้วถามว่า Rx นี้มีค่าเท่าไหร่ครับ กระแสที่ไหลผ่านจึงจะเป็น 0.005 นะครับ อันนี้ข้อนี้ก็เขียนเรียงไปเลยนะครับ 005 อันนี้ก็คือกระแสที่โจทย์ให้มาครับ แล้วก็แทนค่า E ก็คือ 3 นะครับ ส่วน Rg นั้นนะครับก็คือ 45 บวก 250 บวก 5 โอห์มครับ และก็ โทษนะครับนี่ R นะครับนักเรียน แล้ว Rx นะครับ Rx คือสิ่งที่เราต้องการทราบครับ ครับ ในสมการเราก็จะเหลือแค่ Rx ตัวแปรเดียวนะครับ ซึ่งจะได้ Rx ออกมานะครับ อันนี้จากสมการนี้ Rx จะเท่ากับ 300 โอห์มครับ ก็คิดว่านะครับ เรื่องของมิเตอร์ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ที่เหลือต่อไปก็นักเรียนก็คงจะต้องไปทำแบบฝึกหัดเพื่อเอาความชำนาญอีกครั้งต่อไปครับ